ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับคราวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ครบรอบหนึ่งปีที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาลโดยสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์ที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งถือเป็นการเอาชนะที่ขาดลอยที่สุด ความโกรธแค้นส่วนตัวของเอริกเทนฮากหลังลิเวอร์พูลอัดแมนยูอย่างย่อยยับและอเล็กเฟอร์กูสันเดินออกจากสนามก่อนหมดเวลา การแข่งขันครั้งนี้จะกลายเป็นตำนานบทใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลเหมือนกับเกมการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์แมนยูซึ่งถูกยกย่องว่าพัฒนาขึ้นอย่างมากภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่พวกเขามาเยือนแอนฟิลด์เมื่อเดือนเมษายนกลับโดนลิเวอร์พูลบดขยี้ สำหรับแฟนบอลรุ่นใหม่นี่จะเป็นเกมในตำนานของพวกเขาเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ ห้าศูนย์ ลิเวอร์พูลถล่ม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เจ็ดศูนย์ หรือลิเวอร์พูลถล่มเรอัลมาดริด สี่ศูนย์ แต่มันไม่ยิ่งใหญ่เท่าที่ลิเวอร์พูลถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เจ็ดประตูต่อศูนย์ผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อครั้งนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับเจอร์เก้นคล็อปและลูกทีมชัยชนะครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นอันดับที่ห้าและตามหลังสเปอร์สามแต้มโดยแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดเมื่อฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แม้จะเป็นชัยชนะที่สำคัญแต่เกมนี้ก็ถือเป็นชนะที่ต้องจดจำไปตลอดกาล นี่คือครบรอบหนึ่งปีที่ลิเวอร์พูลถล่มเอาชนะแมนซิตี้ได้เจ็ดประตูต่อศูนย์วันที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนั้นและเป็นหนึ่งในชัยชนะที่ใหญ่ที่สุดภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อป โมฮาเหม็ดซาลาห์ดาร์วินนูเยสโคดี้กักโปต่างก็ยิงคนละสองลูกก่อนที่โรเบโตเฟอร์มิโนจะมาปิดท้ายนี่เป็นครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลมีสามคนที่ยิงคนละสองประตูในเกมลีกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แม้จะมีการพูดถึงการสิ้นสุดของยุคสมัยหลังจากที่เฟอร์มิโน ซาดิโอมาเน่ย้ายออกจากทีมไปแต่กองหน้าคนอื่นก็ยังคงน่าตื่นเต้นโดยการสร้างทีมแนวรุกขึ้นมาใหม่ที่กำลังดำเนินต่อไปข้างหน้าด้วยโคดี้กักโปและดาร์วินเยสที่คอยสนับสนุนซาร่าซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกยุคใหม่แนวรุกของเจอร์เก้นคล็อปช่างน่าตื่นเต้นเร้าใจเหมือนเดิม นี่คือครบรอบหนึ่งปีนะครับที่ลิเวอร์เอโคได้เอามาเขียนในคอลัมน์ ครบรอบหนึ่งปีที่ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ด่วนมิเกลอาร์เตต้าเตือนลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าอาร์เซนอลพร้อมที่จะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ สโมสรลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมที่จะต้องตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวอีกครั้ง เมื่อทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าได้ส่งคำเตือนมาทั้งสองทีมว่าอาร์เซนอลทีมของเขานั้นจะเป็นทีมที่แย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปจากพวกเขาในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอน หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นอาร์เซนอลโชว์ฟอร์มสุดหรูไล่ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปแบบเละเทะหกประตูต่อศูนย์ทำให้ในตอนนี้อาร์เซนอลมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลสองคะแนนอีกครั้งและด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ในตอนนี้อาร์เซนอลมีความหวังเป็นอย่างมากว่าอาจจะหยุดการรอคอยอย่างยาวนานด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นผลสำเร็จเสียทีในฤดูกาลนี้ โดยอาร์เซนอลนั้นสามารถก้าวขึ้นมาเป็นทีมจ่าฝูงได้ในทันทีถ้าหากว่าทีมของพวกเขานั้นสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์นี้ได้โดยหากลิเวอร์พูลนั้นมีคิวพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมวันอาทิตย์ซึ่งทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าในอย่างของทีมเดอะกันเนอร์ก็ได้ออกมาพูดถึงโอกาสของทีมที่จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงด้วยเช่นเดียวกันว่าผมไม่รู้หรอกว่าผลตามประตูได้เสียนั้นจะต้องถูกหยิบยกขึ้นมาใช้เป็นตัวตัดสินแชมป์ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลหรือไม่แต่ผมก็ได้เน้นย้ำกับลูกทีมของผมไปแล้วว่าต้องยิงประตูให้ได้มากที่สุดในทุกๆนัดที่ลงแข่งขันและทีมของเราจำเป็นจะต้องชนะทุกเกมที่เหลืออยู่ไปจนจบฤดูกาลและก่อนที่จะไปถึงตรงจุดจุดนั้นได้เราจำเป็นจะต้องเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดให้ได้เสียก่อน อย่างที่ผมพูดออกไปหลายครั้งแล้วว่าผมเชื่อมั่นในตัวของนักเตะของผมเพราะพวกเขานั้นมีความสามารถที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้การเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ถึง หกศูนย์ ในเกมนัดนี้มันทำให้ทีมของเรามีความมั่นใจและนักเตะทุกคนก็กำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมผมบอกกับลูกทีมอยู่ตลอดเวลาว่าให้โชว์ฟอร์มการเล่นให้ดีที่สุดในทุกๆนัดและถ้าหากเราทำได้ในทุกนัดไปจนจบฤดูกาลผมก็เชื่อมั่นว่าอาร์เซนอลนั้นจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมชนะเลิศแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้และจะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยอย่างยาวนานของแฟนบอลเดอะกันเนอร์ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือการที่จะทำคะแนนเอาชนะให้ได้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้และผมมั่นใจว่าลูกทีมของผมนั้นจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนเพราะเราเคยมีประสบการณ์ที่ผิดพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วดังนั้นฤดูกาลนี้เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นจะไม่เกิดขึ้นซ้ำสองกับทีมของเราอย่างแน่นอนนะครับ ด่วนนักข่าวสายไบเยิร์นมิวนิกยืนยันชาบีอลอนโซจะย้ายไปคุมทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกอย่างแน่นอน เพราะต้องการเดินไปในเส้นทางเดียวกันกับเป๊ปกัวเดียลา หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นได้มีข่าวใหญ่ถูกนำเสนอออกมาจากทางด้านของสกายสปอร์ตเยอรมันว่าณตอนนี้ทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกนั้นได้เริ่มต้นทำการเปิดโต๊ะเจรจาเบื้องต้นกับทางด้านของชาบีอลอนโซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังคงเป็นเพียงแค่การพูดคุยกันในเบื้องต้นเท่านั้นและยังไม่มีการตอบตกลงคุมทีมอะไรทั้งนั้นแต่ที่นั้นก็ดูเหมือนว่าการเจรจาในครั้งนี้กำลังดำเนินการไปด้วยดีและดูเหมือนว่าทางตัวชาบีอลอนโซนั้นก็สนใจงานคุมทีมไบเยิร์นมิวนิกด้วยเช่นเดียวกัน โดยณตอนนี้ดูเหมือนว่ากระแสข่าวที่ว่าชาบีอลอนโซอาจจะกำลังเตรียมย้ายทีมออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเรื่อยๆและก็ดูเหมือนว่าตัวของชาบีอลอนโซนั้นเอ็นเอียงไปทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าที่จะเป็นการย้ายมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อจากเจเก้นคล็อป โดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของฟลอเรนซ์ แพทเทนเบิร์กนักข่าวที่เป็นที่รู้จักกันดีว่าเขาเป็นสายข่าวของบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ออกมาแสดงความมั่นใจแบบสุดๆนะครับว่าชาบีอลอนโซกำลังจะย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกต่อจากทางด้านของโทมัสตูเคิลในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนใช่ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจผมรู้มาว่าชาบีอลอนโซนั้นอยากย้ายมาเป็นผู้จัดการทีมของบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าที่จะย้ายไปคุมทีมลิเวอร์พูลและรับมรดกต่อจากเจอร์เก้นคล็อปซึ่งแน่นอนว่าชาบีอลอนโซรู้ดีว่างานที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นมันกดดันน้อยกว่าและลีกบุนเดสลีกาเยอรมันก็เป็นลีกที่ตัวของเขานั้นมีความถนัดเป็นอย่างมากและที่สำคัญหากตัวของเขานั้นสามารถพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้แล้วแล้วก็มันก็ย่อมจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีสำหรับตัวเขาชาบีอลอนโซต้องการก้าวหน้าไปทีละขั้นแบบมั่นคงเหมือนกับเป๊ปกัวร์ดิโอลาและเมื่อเขาคว้าแชมป์กับไบเยิร์นมิวนิกได้หนำใจแล้วแล้วก็ตัวของเขานั้นก็สามารถย้ายไปคุมทีมไหนก็ได้ซึ่งถือว่าเป็นการเดินทางในเส้นทางเดียวกันกับเป๊ปกัวร์ดิโอลานั่นเอง ผมยืนยันว่างานที่ลิเวอร์พูลนั้นถือเป็นงานที่ยากลำบากมีความกดดันค่อนข้างสูงมากและถ้าหากตัวของเขานั้นทำผลงานได้ไม่ดีพอและทำพลาดก็อาจจะหมายถึงความล้มเหลวในอาชีพการทำงานของเขาเลยก็เป็นไปได้ผมแค่คิดว่าเขาคงเห็นความล้มเหลวของสตีเวนเจอราร์ดเพื่อนของเขามาแล้วที่ตัดสินใจก้าวเดินเร็วจนเกินไปจนทำให้เกิดข้อผิดพลาด และกลายเป็นผู้จัดการทีมที่มีใครยอมรับในที่สุดแต่สำหรับในตอนนี้การเจรจาระหว่างชาบีอลอนโซกับบาเยิร์นมิวนิกนั้นเป็นเพียงแค่การเจรจาเบื้องต้นเท่านั้นและตัวของชาบีอลอนโซนั้นก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นว่าจะรับงานสโมสรไหนกันแน่ดังนั้นความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวจะมีออกมาให้เห็นในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้แต่สำหรับณตอนนี้อาจจะเป็นเพียงแค่กระแสข่าวเท่านั้นและต้องรอบทสรุปที่ชัดเจนอีกทีในเร็วๆนี้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยกให้ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังผ่านการแข่งขันนัดที่ ยี่สิบเจ็ด และถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ มีรายงานข่าวล่าสุดที่อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเบาใจขึ้นได้นิดหน่อยเกี่ยวกับสถานการณ์การแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างหนักอยู่ณเวลานี้และตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมองภาพออกเลยว่าสุดท้ายแล้วสโมสรไหนกันแน่เป็นทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังจากที่ทั้งสามสโมสรทำคะแนนไล่กันมาอย่างสูสี และความพ่ายแพ้แค่นัดเดียวต่อจากนี้อาจจะทำให้ทีมทีมใดทีมหนึ่งหลุดวงโคจรจากการเป็นทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็มีความเป็นไปได้ โดยในตอนนี้ก็เลยมีการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายผลแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังจากที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นสามารถบุกไปเก็บชัยชนะเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ถึงถิ่นซิตี้กราวด์ชนิดที่ว่าได้ประตูชัยในนาที เก้าสิบบวกเก้า เลยทีเดียว และถือเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สี่สิบ ปีที่ลิเวอร์พูลสามารถล้างอาถรรพ์และบุกมาเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้แบบหืดจับแต่ก็ถือได้ว่าเป็นสามคะแนนที่ล้ำค่ามากๆสำหรับลิเวอร์พูลเพราะยังทำให้ทีมของพวกเขานั้นยังคงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงต่อไป และถ้าหากลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมนัดนี้แล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลอาจจะต้องตกลงมาเป็นทีมอันดับที่สามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลที่แข่งที่หลังนั้นต่างเก็บชัยชนะได้ด้วยกันทั้งคู่ โดยล่าสุดทางด้านของ โอ ซี บี Score ได้ทำการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คำนวณโอกาสและความเป็นไปได้สำหรับทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบหก เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ข้อมูลในครั้งนี้ยังไม่รวมผลการแข่งขันคู่อาร์เซนอลกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ลงทำการแข่งขันในวันจันทร์แต่อย่างใดโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นได้ทำการคำนวณตารางคะแนนไปจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลจากฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมณปัจจุบัน เปอร์เซ็นต์การชนะการทำประตูใส่ทีมคู่แข่ง และข้อมูลอีกหลายๆส่วนที่เกิดขึ้นของแต่ละทีมในฤดูกาลนี้ และสรุปที่ได้ผลออกมานั้นก็คือสโมสรลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยจะเก็บคะแนนไปได้ถึง แปดสิบหก คะแนน และเฉือนชนะแมนซิตี้ไปเพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น หลังจากที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มองว่าแมนซิตี้จะจบอันดับที่สองในฤดูกาลนี้ โดยมี แปดสิบห้า คะแนน ขณะที่อาร์เซนอลจะจบอันดับที่สาม โดยจะเก็บได้ แปดสิบสอง คะแนน และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยล่ะครับ ที่ทางด้านซูเปอร์คอมพิวเตอร์มองว่าลิเวอร์พูลจะเป็นผู้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นยังคงฟันธงว่าแมนซิตี้คือทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาอย่างยาวนาน โดยลิเวอร์พูลเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล ในขณะที่ทางด้านของสโมสรแมนซิตี้นั้นเตรียมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและทีมเดอะกันเนอร์อาร์เซนอลจะพบกับเอเวอร์ตันที่เอมิเรตส์สเตเดียม ดังนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตามที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงได้หรือไม่ พอลเมอร์สันยืนยันว่าเวอร์กิล ฟานไดค์กำลังเล่นฟุตบอลด้วยความหวาดกลัวว่าจะบาดเจ็บซ้ำ พอลเมอร์สันนักวิจารณ์ชื่อดังที่เป็นไม้เบื่อไม้เบากับลิเวอร์พูลที่มักจะออกมาวิจารณ์ลิเวอร์พูลในเชิงเสียหายหายอยู่บ่อยครั้ง ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นส่วนตัวอีกครั้งล่าสุด โดยพุ่งเป้าไปที่เวอร์กิล ฟานไดค์ปราการหลังจอมแกร่งของลิเวอร์พูลว่าตัวของเขานั้นเป็นนักเตะที่มีความขี้กลัวและหวาดระแวงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าใครต่อใครอาจจะมองว่าเวอร์กิล ฟานไดค์มีประสิทธิภาพในการเล่นเกมรับเป็นอย่างมาก แต่ตัวของเขานั้นกำลังมองตรงกันข้าม พร้อมเชื่อว่าการเล่นของเวอร์กิล ฟานไดค์ มีประสิทธิภาพ แต่ตัวของเขานั้นกลับมองตรงกันข้าม พร้อมเชื่อว่าที่การเล่นฟุตบอลของเวอร์กิล ฟานไดค์มีประสิทธิภาพได้นั้น เพราะตัวของฟานไดค์นั้นเล่นฟุตบอลแบบขี้ขลาด และกลัวที่จะบาดเจ็บนั่นเอง ผมสังเกตการเล่นของเขามานานแล้วหลายนัด เขามักจะยืนคุมเชิงและถอยหลังไปเรื่อยๆ เมื่อถูกคู่แข่งเลี้ยงบอลเข้าจี้ใส่ เขามักจะไม่กล้าเสี่ยงที่จะเข้าแย่งบอลจากคู่แข่ง เขามักจะยืนคุมเชิงและกดดันให้กองหน้าไม่กล้าเข้ามาใกล้จนต้องจ่ายบอลไปทางอื่น และที่สำคัญที่สุดก็คือเขามักจะไม่กล้าเข้ากองบอลและรีบเตะบอลไปทางอื่น หรือสกัดบอลทิ้งออกข้างสนามอยู่เป็นประจำเมื่อถูกคู่แข่งกดดัน ส่วนทางด้านของไมเคิลดอสันอดีตกองหลังท็อตแนมสเปอร์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้สันทัดกรณีร่วมกับพอลเมอร์สันในรายการสกายสปอร์ตก็ออกมาแย้งว่าตัวเขาคนนั้นเชื่อว่าเวอร์กิล ฟานไดค์คือกองหลังที่ดีที่สุดณเวลานี้ และสถิติการเสียประตูน้อยที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้มันก็สำคัญมาก ก็มาจากการคุมพื้นที่ในแดนหลังของเวอร์กิล ฟานไดค์ซึ่งนั่นว่าทางด้านของพอลเมอร์สันนั้นไม่เห็นด้วยกับความคิดดังกล่าวนี้เป็นอย่างมาก พร้อมเชื่อว่าถ้าหากให้ผมเชื่อว่าฟานไดค์คือกองหลังที่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วแล้วก็ ผมก็อยากเห็นเขาหยุดเออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์กองหน้าของแมนซิตี้ที่จะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ และถ้าหากฟานไดค์สามารถหยุดเออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์ได้ตัวคนเดียวแล้วก็ผมถึงจะเชื่อว่าเขาเป็นของจริง โดยพอลเมอร์สันกล่าวเสริมต่อไปว่าก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ฟานไดค์ผมขอบอกเลยว่าผมเคารพในตัวของนักเตะรายนี้ ผมยืนยันได้เลยว่าผมมองออกว่าเวอร์กิล ฟานไดค์นั้นกำลังตกอยู่ในความกลัวว่าอาจจะได้รับบาดเจ็บหนักอีกครั้งจนทำให้ไม่กล้าเข้าสกัดบอลคู่แข่งแบบหนักหน่วงตามที่ควรจะเป็น การเตะบอลทิ้งออกจากข้างสนาม และไม่เก็บบอลเอาไว้กับตัวเองนั้น ไม่ใช่ว่าเขาต้องการให้ปลอดภัยเอาไว้ก่อน เหมือนกับแฟนบอลส่วนใหญ่คิดกัน แต่สำหรับผมแล้ว ผมมองว่าการที่เวอร์กิล ฟานไดค์ทำแบบนี้ เพราะเขากลัวได้รับบาดเจ็บนั่นเอง เพราะแน่นอนว่าผมไม่สนหรอกว่าใครจะคิดอะไร แต่สำหรับตัวผมแล้วผมมองว่าฟานไดค์ไม่ใช่นักเตะที่กล้าหาญเหมือนกับในอดีตอีกแล้ว และตัวของเขานั้นณตอนนี้ก็เพียงแค่นักเตะขี้กลัวเท่านั้น ลิเวอร์พูลส่งทีมงานแมวมองเข้ามาดูฟอร์มมอร์เทน ฮูสแมนและโรเบน อาโมริมในเกมลีกโปรตุเกสในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อัปเดตรายงานข่าวการย้ายทีมล่าสุดกันบ้างนะครับ เพราะในช่วงนี้ก็มีแต่ข่าวการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลออกมาให้เห็นมากกว่าข่าวการย้ายทีม โดยข่าวในวันนี้ก็คือสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราร่วมกับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ทำการส่งทีมงานแมวมองของพวกเขานั้นเข้าชมเกมการแข่งขันคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ในเกมลีกของโปรตุเกสที่สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับเบนฟิก้าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเป้าหมายของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังโชว์ฟอร์มเด่น รวมไปถึงการชมการคุมทีมข้างสนามของรูเบน อาโมริมและการแก้แท็กติกแก้เกมของผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักในเวลานี้ โดยรายงานนี้มาจากทางของ The Express ได้ออกมาอ้างแหล่งข่าวในประเทศโปรตุเกสโดยอ้างว่า สโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังตกเป็นข่าวว่าชื่นชอบในฝีเท้าของมอร์เทน ฮูสแมน กองกลางตัวรับของสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นอย่างมากหลังจากที่กองหลังชาวเดนมาร์กในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ซึ่งแน่นอนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นก็มองว่ามอร์เทน ฮูสแมนมีความเหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่ของวาตารุเอนโดในระยะยาวหลังจากที่กองกลางตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้นั้นมีอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วและอาจจะเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้อีกไม่นานซึ่งถือได้ว่านักเตะที่ทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลเข้ามาดูฟอร์มในครั้งนี้นั่นเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดของลีกโปรตุเกสในเวลานี้เลยก็ว่าได้โดยคาดการณ์กันว่ามอร์เทน ฮูแมนนะครับนั้นน่าจะเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนพร้อมที่จะปล่อยตัวออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยณตอนนี้ฮูสแมนนั้นเหลือสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนอีกถึงห้าปีเลยทีเดียว และการที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวฮูสแมนเข้ามาร่วมทีมได้นั้นก็คือต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน หกสิบแปด ล้านปอนด์เพียงทางเดียวเท่านั้นซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าตัวจำนวนดังกล่าวเป็นค่าตัวที่สูงพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูลโดยอีกเหตุผลนะครับที่ลิเวอร์พูลส่งทีมงานแมวมองเข้าไปชมเกมในนัดดังกล่าวก็คือการเข้ามาดูฟอร์มการคุมทีมของลูเบน อโมริมหลังจากพาเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะเบนฟิก้าไปได้สองประตูต่อหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าลูเบน อโมริมก็คือตัวเลือกลำดับถัดไปหากลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าตัวชาบี อลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้าไม่สำเร็จและณตอนนี้ตัวของลูเบน อโมริมก็กำลังได้รับเครดิตที่ดีไม่ต่างจากทางด้านของชาบี อลอนโซให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าโดยลูเบน อโมริมมีค่าสัญญาเพียงแค่ แปดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าสัญญาที่ถูกมากๆแต่ถึงในนั้นลิเวอร์พูลอาจจะต้องขับเคี่ยวกับเชลซีในเดียวกันย้ายทีมของผู้จัดการทีมรายนี้นั่นก็เพราะว่าเชลซีนั่นก็อยากได้ตัวผู้จัดการทีมในวัย สามสิบเก้า ปีรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน จากที่ณตอนนี้มาริซิโอ โปเชตติโน่กำลังตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักเพราะทำผลงานในการคุมทีมเชลซีได้ไม่ดีนักในฤดูกาลนี้ นี่คือสุดข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ห้ามีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ